ทราบไหมครับว่าใน พี วี ล่าสุดไซรีนได้ส่งข้อความเป็นรหัสมอสไว้ให้พวกเราด้วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้รหัสมอสคือการส่งชุดข้อความเป็นเชิงสัญลักษณ์จากเสียงไฟและการเคาะให้เป็นสัญลักษณ์ขีดและจุดออกมาเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษครับแต่ละตัวอักษรก็มีชุดข้อความที่แตกต่างกันออกไปเพื่อส่งให้อีกฝ่ายเช่นตัว A ก็จะเป็นจุดขีดตัว J ก็จะเป็นจุดขีดขีดขีดแบบนี้เป็นต้นครับเมื่อครบหนึ่งตัวอักษรก็จะเว้นหนึ่งจังหวะหรือช่องไฟก่อนจะส่งอักษรตัวต่อไปซึ่งใน พี วี ล่าสุดของไซรีนก็ได้มีการนำมาใช้ด้วยในตอนที่พยายามต่อจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเมื่อแกะออกมาจะได้ทั้งหมดสามคำนั่นก็คือ see you tomorrow ที่แปลว่าไว้เจอกันพรุ่งนี้เหมือนที่พวกทริปบี้ชอบพูดกันนั่นเองครับและอีกนัยหนึ่งของคำนี้ที่ทริปบี้เคยบอกเอาไว้มันก็คือคำทำนายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้คนทางแอมโฟเรียที่ยังเชื่อว่าพรุ่งนี้จะต้องมาถึงแม้จะไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เห็นแต่การที่ทุกคนเชื่อและพยายามก้าวต่อไปนั่นต่างหากที่ทำให้คำทำนายเป็นจริงนั่นคือสิ่งที่ไซรีนในลูปศูนย์หรือฟีเรียเชื่อมาตลอดและคอยเฝ้ารอวันพรุ่งนี้มานานสามสิบสามล้านลูปและได้พบกับเรานั่นเองครับ